คืนที่ผ่านมาประมาณ ตีหนึ่งครึ่ง นะฮะหลังจากที่มีการเจรจาว่าจะมีการหยุดยิง หลังจากนั้นเนี่ยทางฮุนเซนเองได้มีการโพสต์ข้อความนะครับหลังจากข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ได้ไม่นานอย่างที่บอกไปนะฮะ ตีหนึ่งครึ่ง ครับ มีใจความอย่างนี้ครับบอกว่าความสำเร็จของความคิดริเริ่มอันโดดเด่นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้ช่วยชีวิตผู้คนนับหมื่นจากสงครามกัมพูชาไทยซึ่งกัมพูชาต้องขอแสดงความขอบคุณต่อท่านประธานาธิบดีทรัมป์ สำหรับวิสัยทัศน์อันกว้างไกลช่วยให้เกิดการหยุดยิงและสันติภาพระหว่างกัมพูชากับไทยความคิดริเริ่มนี้ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยชีวิตผู้คนทั้งไทยและกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนยังขอบคุณนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียที่ได้ช่วยจัดเตรียมสถานที่ประชุมและอำนวยความสะดวกให้กับข้อตกลงหยุดยิงนี้ข้อตกลงหยุดยิงและสันติภาพนี้กำลังก่อให้เกิดผลลัพธ์เชิงบวกและสัมฤทธิ์ผลนี่ ฮุนเซนยังได้ขอบคุณต่อมิตรสหายรัฐบาลจีนที่ให้การสนับสนุนรวมถึงประเทศที่เป็นมิตรทุกประเทศที่ให้การรับรองข้อตกลงหยุดยิงนี้ฮุนเซนยังได้ขอบคุณประชาชนกัมพูชาและไทยรวมถึงกองกำลังทหารของทั้งสองประเทศสำหรับการสนับสนุนอย่างมั่นคงต่อกระบวนการสันติภาพในครั้งนี้ นี่นะฮะ
ค่ะ ขณะที่
คือคุณมาเน็ตว่ายังไงนะพี่หมวย
ฮุนมาเน็ตก็มีความเคลื่อนไหวนะคะผ่านทาง Facebook เหมือนกันค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมานายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชาเดินทางไปร่วมพิธีศพของพลโทดวงสำเนียงผู้บัญชาการกองพลเคลื่อนที่เร็วที่7ที่ถูกปืนใหญ่เสียชีวิตจากเหตุปะทะกัน เมื่อวันเสาร์ที่16ที่ผ่านมาที่ฐานทัพจังหวัดพระวิหาร โดยนายกฮุนมาเน็ตได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของเขาค่ะ
นี่นะครับ คือง่ายๆครับทางฮุนเซนเองเนี่ยก็ขอบคุณทรัมป์
ค่ะ
นะฮะ ลิ้นแตกอะ
อืม
ภาษาชาวบ้านคือลิ้นแตก
ค่ะ
เนี่ยครับเห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือเป็นรูปเก่านะ
รูปเก่าค่ะ
นี่รูปเก่าแล้วเขาเอามาลง แล้วก็พิมพ์
อืม
เห็นไหม <laughs> อ้าว เนี่ยนะครับ
ขณะที่พลโทหญิงมาลีโสเชียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา
นั่นไง หนูมารีมีลูกแมวเหมียว
ก็ต้องออกมา
นี่
แล้วแถลงการเมื่อเช้าที่ผ่านมาเดี๋ยวลองฟังกันดูว่า หลายคนบอกว่ามันเหมือนคนละโลกเลยไม่รู้ว่าจะสื่อสารไปถึงโลกไหน 8 โมงเช้าที่ผ่านมาได้มีการแถลงข่าวประจำวันของพลโทหญิงมาลีค่ะโดยบอกว่า หลังจากการหยุดยิงเริ่มมีผลบังคับใช้กองทัพของทั้งกัมพูชาและไทยได้ยุติสู้รบโดยสมบูรณ์ตามที่ตกลงกันไว้ในการประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวานนี้ โดยพลโทหญิงมาลีได้ย้ำถึงเงื่อนไขสำคัญในข้อตกลง โดยกองกำลังของทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังในที่ตั้งปัจจุบันโดยไม่มีการสับเปลี่ยนหรือเคลื่อนย้ายกำลังพลใดๆเพื่อให้มีการเจรจาตามที่ตกลงไว้ในช่วงเช้าของวันนี้ก็คือ 7 นาฬิกาของวันที่ 29 ก็คือวันนี้
เธอยังกล่าวด้วยนะครับว่าการเจรจาระดับผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่ได้เริ่มต้นขึ้นทันทีตั้งแต่เวลาประมาณ 7 นาฬิกาที่ผ่านมาโดยมีการพบปะกันระหว่างกองทัพภาคที่ 5 ของกัมพูชากับทางกองทัพของทางไทยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีกองทัพภาคที่ 4 ของกัมพูชากับกองทัพภาคที่ 4 ของไทยเธอว่าอย่างนั้นนะ
เธอว่าอย่างนั้น
เธอว่าอย่างนั้นนะฮะซึ่งก็เป็นไปตามกรอบที่ได้มีการตกลงกันไว้เรื่องนี้นะครับทางฝั่งของมาลีเนี่ยก็ย้ำบอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนเงียบสงบโดยสิ้นเชิง
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลยมีแต่เสียงแมงหวี่แมงวันเสียงจักจั่นร้องเรไรร้อง นี่คือก้าวย่างแรกที่ประสบความสำเร็จของข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัฐบาลของเราทั้งสอง นี่แล้วบอกไปคุยกัน7 โมง
เขาเลื่อนไป
เขาเลื่อนไปเจ๊มาพูดอะไรใน7 โมงเขาเพิ่งจะคุยกันตอนนี้
ค่ะ เพิ่งจะคุยกันแล้ววันนี้ของไทยที่ไปคุยก็จะเป็นกองทัพภาค 1 กับภาค 2 ภาค 4 ของเราไม่ได้ไปคุย
เจ๊มารีมีลูกแมวเหมียวอะไรเจ๊บอกคุยเนี่ย7 โมง
ค่ะ
เจ๊บอกโอ้ตามแนวจะเก็บชายแดนนี่เงียบกริบเลย
เริ่มต้นทันทีตอน 7 โมงเช้าก็คุยกัน
โอ้โหตายแล้ว เนี่ยนะ มารี มีลูกแมวเหมียว ฮะพี่หมวยนี่พี่งงไปหมดเลยเนี่ย
แสดงว่าเขาไม่ได้ยินเสียงอย่างที่พี่หนุ่มบอก
ไม่ได้ยินก็บอกหูดับไงล่ะ เนี่ยอาจจะไม่รู้โดนบ้องหูไปเปล่า
ค่ะ
ยังมีอีกนะ มาลีเนี่ยนะครับคือ เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่ากองทัพกัมพูชาเองเนี่ยยึดมั่นและปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาและยังบอกด้วยว่าเพื่อให้การปฏิบัติตามข้อตกลงเป็นไปอย่างราบรื่นได้มีการจัดการประชุมระหว่างหน่วยทหารระดับภูมิภาคของทั้งสองฝ่ายอย่างต่อเนื่องทั้งในส่วนของกองทัพภาคที่ 5 ภาคที่ 4 และภาคที่ 3 ของกัมพูชาเพื่อหารือและประสานงานร่วมกันมาลียืนยันด้วยว่ากัมพูชามีพันธสัญญาที่ชัดเจนและแน่วแน่ในการเคารพในการปฏิบัติตามเงื่อนไขของข้อตกลงการหยุดยิงซึ่งได้มีการตกลงกันไว้ที่มาเลเซียเมื่อวานนี้ ยึดมั่นมากเขาว่างั้น
ก็ยังคง ยืนยัน คำเดิม แต่จริงๆแล้วถ้าย้อนไปดูตั้งแต่ช่วงตี 3จนถึงตี 5:30ก็ยังมีเสียงระเบิดที่ดังมาจากทางฝั่งกัมพูชา
มารีไง เห็นไหมล่ะ
ปฏิบัติตามเงื่อนไขตรงไหน ที่ว่าหยุดยิง
นี่นะ
ค่ะ
ตอนแรกก็คิดเอ๊ะมารีนี่ ตอนแรกคิดว่าเป็นมารีมีหม้อ เหมือนอ๋อไม่ใช่นั่นมานี
อ่าใช่
นั่นมานีมีหม้อ
ค่ะอ่า
มานีมีหม้อร้านเพื่อนพี่เอง
อ๋อเหรอคะ
แล้วเขาเปิดร้านมานีมีหม้อ
อืม
แต่อันเนี้ยมาลีไม่รู้มีอะไร
ค่ะ
ไม่รู้ต้องบอกว่า
มีแต่ fake news
มานีเนี่ยมีหม้อแต่มาลีเนี่ยไม่รู้มีอะไรกับกู
อืมอืม
เนาะอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
เอาโอเคพี่ไม่อ่านต่อไปแล้วกัน
ค่ะ ของเราการเจรจา